สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ วิถีไทยก็พาท่านผู้ชมมาชมต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเบิ่งนู้นนี่ ปาทิโท ดอกของลาวนี่กำลัง ออกพุ่นนะ ปานงาสร้างเนาะท่านผู้ชมเนาะดอกลาว โบราณเพิ่นว่า ถ้าหากว่าไม้มงคลหรือต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้นี่กำลังออกดอก เขาก็สิเรียกว่า เจ้าของเฮือนกำลังสิมีโชคมีราภแม่นบอกท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณนะท่านผู้ชมนะ ส่วนเฮาเนี่ยก็ปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะเพื่อฟอกอากาศและก็เป็นไม้ประดับที่อยู่ในเฮือนในซาน เวลาที่แขกไผไปมาก็สิบอกว่าโอ้ย อิตาวิถีไทย ต้นไม้เฮือนเจ้าเนี่ยคือมีแต่ต้นงามๆแท้ <laughs> ไปเบิ่งนู้นนี่ ดอกได้นี่ท่านผู้ชมเอ้ยนี่ปา พันธุ์นี้เนี่ยเป็นพันธุ์อโกนิมาที่มีความสวยงามและก็หลายคนก็บอกว่านี่แหละเป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีเลยเขาบอกว่า โรงร่ำโรงแรมนี่มักสิเอาไปประดับไว้ในกระถางในห้องรับแขกเพื่อที่จะได้ฟอกอากาศและก็นี่เห็นบ่นี่เราออกดอกงามครับ อุดมสมบูรณ์เนาะปาทิโทใครที่ยังไม่มีนะใครที่ยังไม่มี ไปหามาปลูกไว้จากกระถางน้อยๆท่านผู้ชมอโกนิมาพันธุ์นี้อาจสิมีชื่อเขามีชื่อเรียกอยู่นะแต่ว่าวิถีไทยบ่ฮู้แต่ว่าต้นนี้นะมันมีความงามความอุดมสมบูรณ์เบิ่งโน้ ดอกของเราท่านผู้ชมเอ้ยคักขนาดครับ เอา ใครที่มีความคิดแบบว่าเอาไปขยายพันธุ์แล้วก็เอาไปขายได้ มีราคาเป็นไม้เศรษฐกิจพร้อมท่านผู้ชมเอ้ย บอเสื้อเอาไปใส่กระถางน้อยๆแล้วก็ไปตั้งเขียนปักไว้ปุ๊บนี่อโกนิมา ไม้มงคลปฏิโทต้องมีคนถามซื้อแน่นอนในตลาดตะลีนี่มีคนเอาไปขายอยู่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยมีคนเอาไปขายครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบไม้ ฟอกอากาศไม้ประดับไม้สวยงามนี่เขาก็สิมักซื้อไปไว้ เป็นไม้โชว์นะไม้ฟอกอากาศพร้อม ในโดยเฉพาะในพวกร้านค้าต่างๆนะร้านค้าร้านอย่างนี้ก็สิเรียกทรัพย์ให้เจ้าของเฮือนเจ้าของซานเจ้าของร้านค้า มีลูกค้าเข้ามาซื้อของหลายๆนะนี่ช่วงแบบนี้อันนี้เป็นความเชื่อของโบราณแต่ว่าสมัยนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะยังมีความเชื่ออยู่แต่ว่าวิธีไทยก็เชื่อว่าถ้าเอามาปลูกแล้วเฮาเบิ่งมันมีความสุข สิ่งที่เป็นสวยๆงามๆเนาะท่านผู้ชม และก็ฟอกอากาศพร้อมต้นไม้สวยๆงามๆนี่เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็รู้สึกสดชื่น ดีกว่าเบิ่งต้นไม้ที่แห้งตายซากป้าเฮือนหลังนะท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่ต้นไม้ <laughs> มีแต่ต้นไม้ที่ ยืนตายซาก เอ้ามื้อนี้เอาไว้แค่นี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ พบกันในโอกาสต่อไปขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม